อันนี้เป็นคำศัพท์เป็นชื่ออำเภอตำบลแล้วก็ชื่อโรงเรียนนะครับ เราจะลองให้ผู้ประกาศลองอ่านดูนะครับ ว่าใครจะอ่านถูกทั้งหมดบ้างนะครับ ครับ ดูดิว่าจะอ่านผิดสักอันไหม เอาหนึ่งสองสาม
แสมดำ แสมสาร แสมสาร หนองโสน แพรกษา แม่สรวย
ไม่ใช่แล้ว <laughs> แม่สวย
เอาแม่สวย เมืองสวง เสนานิคม ห้วยแถลง เสลภูมิ บ้านเข้า
เสนางขะด้วยนะ
ทำไมเสนางคะเสนางคนิคม เออเออเออ
ใช่ อันนี้อ่านว่า
หนองสโนน
หนอง
โส
โส จริงๆมันคือหนองสโหน
หนองโสน หนองสโหนดอกโสน
หนองสโหนอันไหนอ่านยาก
อันไหนอ่านยากเหรอ บ้านเข้า
บ้านเข้าอ่านยาก
Holy shit แสมสาร แสมดำ
ผิด ให้อ่านอีกที
หนองสโหนแพรกษา แม่สรวย
แม่สวย
เมืองสวง
อ่านผิด
เสนานิคม
เสนางขะ
เหรอ เสนางขะนิคะนิคม
ใช่
ห้วยแถลง เมืองถลาง สเลภูมิเหรอ
เสก เสขภูเสลภูมิ
บ้าน สเลภูมิ
พาพาอ่านผิดไปด้วยไหมเนี่ย
บ้านเข้า อันนี้เคยได้ยินอยู่
อ่ะโอเค
ศรีมหาโพธิ์
อันสุดท้าย
โรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบโนนแสบงดอน
โนสแบง โนสแบงอะไรดิ
อ่าโรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบโนนสะแบงดอนมัน
ดอน
แสมสาร แสมดำ หนองโสน แพรกษา
ผิด
แพรกษา แม่สวย เมืองสวง เสนาคนิคม มีแต่เสนานิคมอ่ะ
เสนาคณิคมถูกแล้วครับ
เหรอ ห้วย ห้วยแถลง เมืองถลาง เสลภูมิ บ้านเข้า ศรีมหาโพธิ์ โรงเรียนบ้านขามเรียง เขียบโนน สบงโดนมัน
ได้เลยครับ
แสมสาร แสมดำ หนองโสน แพรกษา แม่สวย
ให้อ่านให้อ่านใหม่
ทำไมอ่ะ
ให้อ่านใหม่
<laughs> อันเนี้ยเหรอหนองหนองสโหนเหรอ
อันแม่อันแรกก็ผิดแล้วครับ
จริงว่าอุ้ยไม่รู้แล้วว่า
สแมสารครับ
อ๋อเหรอ <laughs> แสมสารแสมดำ
สแมดำครับ
แสมดำหนองโสนหนองสโหน
หนองสโหนครับ
หนองสโหนแพรกษา
แพร่กษาครับอ่านใหม่
แม่สวย
แม่แม่สวยถูกครับ
อ่ะเมืองเมืองสลวย
เมืองสวงครับ
เมืองสวงเออเมืองสวง อ้าวนี่อ่านไม่ออกเลย เฮ้ยอ่านว่าอะไรวะเสนา อันเสนา
เสนางขะนิคม
อ๋อเหรอเสนางะขะนิคม
นะครับ
ห้วยแถลง เมืองถลาง เสลดภูมิ
เสลภูมิครับ
เสลภูมิ บ้านเข้าบ้าน อะไรอะบ้านเข้าโอเคศรีมหาโพธิ์
มันเข้ามันเข้าถูกครับ
โรงเรียนบ้านขามเรียง เขียบ <laughs> เขียบโนนแสบ อุ้ยอ่านแล้วว่าอะไรวะ <laughs> ไม่รู้อะอะไรอะ งาดอนมันนะ
โรงเรียนบ้านให้อ่านกล้องครับ
โนน โรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบ โนน แสบ <laughs> อ่านว่าอะไรวะ แสบงะดอนมัน
จริงๆจริงๆไม่มีคำว่าบ้านหรอกครับแต่จริงๆโรงเรียนเขาอ่านว่าโรงเรียนบ้านโรงเรียนขาม
โรงเรียน อ่ะฮะอันนี้ไม่บ้านนะ
จริงๆอันนี้ผมใส่เกินใช่ครับ
โรงเรียนขามเรียงเขียบ
โนนสแบงครับ
โนนสแบง
ใช่ครับ
มันจะอ่านสแบงได้ไงวะอ๋อสอเสืออยู่ข้างนอกสแบงดอนมัน
อืม
อะไร อะไรครับ
แสมสารแสมดำหนองสโหนแพรกษาแม่สลวยเมืองสลวงเสนางคนิคมห้วยแถลงเมืองถลางเสลภูมิ
ผิด
บ้านเข้าศรีมหาโพธิ์โรงเรียนบ้านขามเรียงเขียง โรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบโนน แสบ
ไม่ใช่
แสบงดอนมัน
อันนี้ก็ผิด
เสภูมิ
เสลภูมิ
เสลภูมิ
อันนี้ออกเสียงผิดไปหน่อยบ้านเข้า
บ้านเข้า
เมื่อกี้อ่านว่า
แม่สลวย
ไม่สวย
แม่สวย
อยู่เชียง เชียงรายหรือเชียงใหม่นี่แหละ
เชียงราย อืม
ไม่แน่ใจ
อืม นี่รู้นี่รู้ แพร่กษารู้เคยไปอันนี้แม่
อันนี้หนองหนองสโหน
หนองสโหนหนองสโหน
หนองสโหน
หนองสโหน
สโหนดอกสโหนอ่ะ
อ๋อ
อันเนี้ย
โรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบโนน แสบง
ไม่ใช่
สแบง
สแบงใช่
อ่า โรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบโนนสแบงดอนมัน
จริงๆไม่มีคำว่าบ้านหรอกพี่ใส่เกินไป
อ๋อ
อืม
แสมสารแสมดำ
ผิดครับ
อ๋อแสมดำ หนองสโหนแพรกษา
ผิดครับ
แพรกษา
หนองสโหนก็ผิดครับ
เป็นหนองโสนเหรอ
เมื่อกี้น่าอ่านว่าอะไร
หนองสโหน
อ่ะ
ถูกปะ
อ่าถูกเอา
อ่ะ
มันเหมือนมันออกเสียงควบอะเราเลยชะงักไป
เอามา
หนองสโหนถูกแล้ว
อ่าสรุปก็คือผิดแสมดำไปอันหนึ่งนะ
โอเค
โอเคแพรกษา
แพร่กษาครับ
อ้าวผิดอีกเหรอ
อ่านใหม่ไหมแพร่กษา
แพรกษาโอเค แม่สรวย
แม่แม่ผิดแม่สรวย
แม่สวยแม่
แม่สวยถูกครับ
แม่สวยฮะ
แม่สวยถูก
เมืองสวง
ถูก
เสนางคนิคม ห้วยแถลง เมืองถลางเสลภูมิบ้านเข้าศรีมหาโพธิ์ โรงเรียนบ้านขามเรียง เขียบโนนแสบ งด อะไรวะ
ให้อีกรอบหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาใหม่
ให้อีกรอบหนึ่ง
โรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบโนน อืม
ให้อีกรอบหนึ่ง ยอมไหม ต้องยอมแล้วแหละ
อะไรวะ
สแบง
โอ้ ขีดได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวคนอื่นรู้
นี่เอาไปทำอะไรเนี่ย
ลองอ่านอ่านมันไหม
เอาใหม่ตั้งแต่
อ่านตัวไหนอ่านตัวไหน
อ๋อ
อ่านได้ถูกไง
โรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบโนนสแบงดอนมัน
โอเคหนึ่งสองสามเอาเลยครับ
ทะดา น แสมสาร แสมดำ หนองสโหน แพรกษา แม่สวย อันนี้ยากอ่ะ เมืองสวง เสนเสนางคณิคม ห้วยแถลง เมืองถลาง เสลภูมิ บ้านเข้าศรีมหาโพธิ์โอ้โห โรงเรียนบ้านขามเรียง เขียบโนน อะไรอ่ะ แสบงดอนมัน
ให้อีกรอบครับ
อีกรอบนะเหมือนกันนะ โนน สแบงอะไร
ใช่
เฮ้ย มันยากมากเลยอ่ะสแบงเหรอ
ใช่ครับ
โอเค งั้นก็จะเป็นโรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบโนนสแบงดอนมัน
ใช่ครับแต่อันเนี้ยมันเขียนผิดจริงๆไม่มีคำว่าบ้าน
อี อ๋อ
เกินมานิดนึงเก่งมากเลยแล้วถือว่าไม่ผิดสองสาม
โอเค
แสมสาร แสมดำ หนองสโหน่ แพรกษา แม่สรวย เมืองสรวง เสนางคนิคม ห้วยแถลง เมืองถลาง เสลภูมิ
ผิดครับ
เสลภูมิ
ถูกครับ
บ้านเข้า ศรีมหาโพธิ์ โรงเรียนบ้านขามเรียง เขียบโนน แสบดอนมัน
ให้อ่านอีกรอบครับ
ถูกไหมอ่ะ อันนี้ผิดไหม
ผิดครับห้ามห้ามขีดครับห้ามขีด
แสบดอนมัน แส แสบงเหรอ แสบง อ่านใหม่หมดเลยเหรอคะ
อ่านเฉพาะอันสุดท้ายครับให้แก้ตัวอีกรอบ
โรงเรียนบ้านขามเรียง เขียบโนน แสบงดอนมัน
ผิดครับ อ่านอีกรอบไหมยอมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เขียบโนน
ยอมไหมครับเดี๋ยวผมเฉลยให้
ไม่ยอม เขียบโนน นี่อะไรวะแสบงก็ไม่ใช่แสบงก็ไม่ใช่ เขียบโนนไม่ใช่หรอโรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบโนน แสบง ดอนมัน
ผิดครับ
ผิดเหรอ
รอบสุดท้ายแล้วครับยอมไหม
สแบงแน่เลยอ๋อรู้ละ
อะไรครับ
โรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบโนนสแบงดอนมัน
โอเคครับถูกครับห้นึ่งสองสามเปิดได้เลยครับ
โอ
แสมสาร แสมดำ หนองโสน
ผิดครับ
หนองสโหน
ถูกครับ
แพรกษา
ผิดครับ
แพร่กษา
ถูกครับ
แม่สรวย
ผิดครับ
แม่สวย
ถูกครับ
เมืองสวง เมืองสรวง เมืองสวง เมืองสรวง
เมืองสวงถูกแล้วครับ เมืองสวงครับถูกแล้ว
เสนางนิเสนาง เสนางคนิคม
ถูกครับ
ห้วยแถลง เมืองถลาง เสลภูมิ บ้านเข้า ศรีมหาโพธิ์
ผิดครับ
ศรีมหาโพธิ
ผิดครับ
ศรีมหาโพธิ์ ศรีมหาโพธิ์ โรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบโนน แสบงดอนมัน
ผิดครับ
โรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบโนน สแบงดอนมัน
เก่งมากที่อ่านสองรอบแล้วถูกอันสุดท้าย เอ้ยเดี๋ยวโอเคได้แล้วครับเอาเลย
แสมสาร แสมดำ หนองโสน แพรกษา
ผิดครับ ไอ้เอามันมันออกเกือบถูกแล้วครับแต่แบบเหมือนมันมันไม่เต็มเสียงครับคำคำ
หนอง หนองสโหน หนองโสน
เออน้องสะ
หนองสโหน
ดอก ดอกไม้ไอ้ดอกชนิด
ดอกสโหน่
ได้
หนองสโหน่
ใช่ครับ
แพรกษาแม่
แพรกแพรกแพรกษาผิดครับ
แพรกษา
ถูกครับ
แม่สรวย เมืองสรวง เสนางคนิคม
ถูกครับ
ห้วยแถลง เมืองถลาง เสลภูมิ บ้านเขว้า ศรีมหาโพธิ์ โรง
ผิดครับ
ศรีมหาโพธิ์
ครับ
โรงเรียนบ้านขามเรียง เขียบโนน สะแบงดอนมัน
เฮ้ยเป็นคนแรกที่อ่านถูกคำนี้ไปเลยครับ
แสมสาร แสมดำ หนองสโหน่ แพรกษา
ผิดครับ
แพรกษา
อืมออกเสียงไม่ถูกครับ ออกเสียงแรกก็ถูกแล้วครับแต่ว่ามันตก
แพรกษา
ถูกครับ
แม่สรวย
ผิดครับ
แม่สรวย เมือง
ผิดครับ อยู่เชียงราย
แม่สวย
ถูกครับ
เมือง เมืองสวง
ถูกครับ
เสนาง เสนางคณิคม
ถูกครับ
ห้วยแถลง เมืองถลาง เสลภูมิ บ้านเข้า ศรีมหาโพธิ์
ผิดครับ
ศรีมหาโพธิ์ โรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบโนน สะแบงดอนมัน
ถูกครับ
จริงเหรอ
เป็นคนที่สองที่อ่านครั้งเดียวแล้วถูกชื่อโรงเรียน
อ๋อ